สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเขียนเส้นเชื่อมนะครับระหว่างจุดบนกราฟ สมมติมี จุด A B C แล้วก็ D อย่างนี้นะครับ การเขียนเส้นเชื่อมเนี่ยจะเขียนเส้นตรงๆแบบนี้ก็ได้ A A ไป C A ไป B B ไป D แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเขียน โค้งๆก็ได้นะครับ A B จุดจุด แล้วก็ C แล้วก็ D นี้เขียนงี้ก็ได้โค้งๆนี้ก็ได้นะครับ โค้งนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ถือเป็นกราฟเหมือนกัน แล้วแต่จะเขียนโค้งเขียนตรงก็ได้ จะเขียนตัดกันก็ได้นะครับ A B C แล้วก็ D อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ เอา D มาไว้ตรงนี้ D แล้วก็ C เราก็จะมีเส้น A ไป C ใช่ไหมครับ A ไป C อย่างนี้ แล้วก็ A ไป B อย่างนี้ แล้วก็ B ไป D B ไป D อย่างนี้ สามเส้น เขียนตัดกันนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นจุดยอดนะครับ เพราะว่าแค่เส้นเชื่อเส้นเชื่อมมาตัดกันเฉยๆ กราฟสามกราฟนี้นะครับ มีลักษณะเดียวกัน ถือว่าเป็นกราฟเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเขียนคนละลักษณะแผนภาพคนละแบบเท่านั้นเองนะครับ โอเค สวัสดีครับ